อดอันนี้ก่อนนะ โอเคป่ะ อ่ะดูนะ อันนี้เขาวิเคราะห์โจทย์เนาะเขาวิเคราะห์โจทย์ก็คือเนี่ย มันจะหายไปทีละเท่าไหร่ มันจะหายไปทีละยี่สิบสองจุดหกสาม ยี่สิบสองจุดหกสาม จากเดิมที่เรามีเงินน่ะ จากเดิมที่เรามี
สองหมื่น
หมดเท่าไหร่สองหมื่น สองหมื่นเนี่ยมันจะหายไปทีละเท่าไหร่ยี่สิบสองจุดหกสาม
ครับ
ยี่สิบสองจุดหกสาม ยี่สิบหก ยี่สิบสองจุดหกสาม มันหายไปเป็นจำนวนกี่ครั้งอะจำนวนครั้งของมันก็คือจำนวนเงินดอลลาร์ที่เราจะได้รับกลับมา โอเคไหม โอเคไหม เงินดอลลาร์ที่หายไปเนี่ยนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ไปอีกกี่ครั้งไม่รู้อะจนกว่ามันจะหมดอะนั่นคือจำนวนเงินดอลลาร์ที่เราอยากได้ เนาะจำนวนเงินดอลลาร์ที่เราอยากได้ นี่คือวิธีการที่จะวิเคราะห์ออกมาว่าที่จะวิเคราะห์ออกมาว่ามันจะไปสู่การดำเนินการแบบไหนการบวกการลบการคูณหรือการหารข้อนี้ใช้อะไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบ
ลดลงครั้งละเท่าเท่ากัน ใช้การ
ลบ
ไว้ลดลงอย่างมีเงื่อนไข
หาร
ลดลงอย่างมีเงื่อนไขคือการอะไร
หารค่ะ
ค่ะ
เออคือการ
หารครับ
หารเนี่ยการลดลงอย่างมีเงื่อนไข เออมันคือการหารเนอะ ลืมไปหมดแล้วปิดเทอมลืมปิดนานเกิน อ่าการลดลงอย่างมีเงื่อนไขการหารถ้าการเพิ่มขึ้นแบบมีเงื่อนไขคืออะไร เออคือการคูณอันนี้ก็ก็เป็นวิธีทำนี่แหละอ่ะเด็กๆดูนะวิธีทำของเขานี่เขาจะไม่มามาตั้งหารเหมือนเราอยู่ตอนป สามป สี่ใช่ไหมเขาใช้เครื่องหมายเท่ากับไปเลยเนอะตรวจคำตอบ เขาก็เอามาประมาณค่านั่นแหละนะคะแล้วก็หารออกมานะอ่าอ่ะทีนี้เราไปดูการบ้านของเราเนาะเรากลับไปดูการบ้านของเราในชีตในใบงานเนาะ เด็กๆคลิป คลิปใบงานเออเปิดใบงาน ใบงานที่เท่าใดอ่ามาดูใบงานที่เท่าใด
มานี่เลยมานี่
อ่า
มามามา
ค่ะอันนี้คือใบงานที่สิบเก้า อันนี้เป็นสถานการณ์การแลกเงินเหมือนกันเห็นไหม เขาบอกว่าอะไร ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราการแลกเงินอะสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไรคะ ในนี้คุณครูจะไม่ได้ให้เด็กๆเขียนวิเคราะห์โจทย์ถูกไหมแต่เด็กๆจะต้องใช้สี
ตายเลย
ใช้สีเนาะ ใช้สี แก้วตานำธนบัตรยี่สิบปอนด์สิบฉบับเห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อย่างที่หนึ่งคือเรารู้แล้วนะคะเรารู้แล้วมันเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างที่หนึ่งนะคะสิบฉบับ ไปแลกเงินไทยนะ เอาเงิน ยี่สิบปอนด์เงินปอนด์เป็นเงินของประเทศอังกฤษนะคะไปแลกเป็นเงินไทยโดยมีอัตรา
ไอ้ค่ะ
ซื้อเงิน
พ่อเหรอ
มีอัตราซื้อเงินอยู่ที่
อ๋อมึงอยู่บ้านไม่เอ๋เหรอ
มันอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แม่พ่อพ่อโดน
เท่าไหร่คะ เงินอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สอง จุด
แปดเก้าบาท
เก้าศูนย์ ค่ะ
ต้องการคือแก้วตานำเงินปอนด์ไปแลกเงินไทยได้เท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มีสองอย่าง หนูก็ต้องเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ไปเขียน อยู่ที่ว่าหนูจะเลือกเอาอะไรไปเขียน ถามว่าถ้าข้อนี้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้กี่อย่างอ่าเด็กๆลองบอกครูอ้อมสิ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรข้อนี้
สาม
มันจะเขียนได้ยังไงเด็กๆก็ไปดูก่อนเขามีอะไรอยู่บ้าง นะคะมีเงินปอนด์นะคะแก้วตามีธนบัตร ยี่สิบปอนด์มียี่สิบปอนด์สิบฉบับ นะยี่สิบปอนด์ แสดงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าแก้วตามีเงินกี่ปอนด์ ถูกไหมคะ เพราะว่าเขาให้อัตราการแลกมาเป็นหนึ่งปอนด์อะเราก็ต้องหาก่อนว่าแก้วตามีเงินกี่ ปอนด์ก็เหมือนกับแบงค์ยี่สิบสิบใบเป็นเงินเท่าไหร่เราก็ต้องมาใช้วิธีการ คูณนะคะคูณก่อนยังไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับคูณก่อนเดี๋ยวอยากรู้ว่าแก้วตามีเงินกี่ปอนด์เอาไปคูณก่อนนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อหนึ่งปอนด์อะไปแลกเป็นเงินไทยได้สามสิบแปดบาท สองปอนด์ก็เลยต้องเพิ่มขึ้นอีกสามสิบแปด สามปอนด์ก็เพิ่มขึ้นอีกสามสิบแปดเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าเท่ากัน
กัน
สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์เห็นไหม คูณอีกสามสิบแปดจุดเก้าศูนย์นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะนี่คือการแยกประโยคสัญลักษณ์เนาะครูอ้อมพาที่ข้อโจทย์ปัญหานะ
ลัก
ต่อไป เวลาเราเจอโจทย์แบบนี้เด็กๆนะคะเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้การคูณนะคะการคูณต้องคูณจากซ้ายไปขวาถ้ามันมีจำนวนมากกว่าสองจำนวนเราจะต้องใช้วิธีการดำเนินการแบบ ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากเลขยี่สิบก่อน นะคะเริ่มจากเลขยี่สิบก่อนอ่ะไม่ได้เขียน ไปเขียนว่า แก้วตา แก้วตานำธนบัตร ยี่สิบปอนด์ ยี่สิบปอนด์ กี่ฉบับ จำนวน สิบ ฉบับ นะ ไปแลกเป็นเงินไทยแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเพราะเขาต้องแลกหนึ่งปอนด์ไงเพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าดังนั้นแก้วตา นะคะ แก้วตา มีเงินนะคะ เราต้องบอกก่อนว่าอันนี้มีเงินอะไรแก้วตามีเงินอะไร เงินไทยหรือเงินปอนด์ แก้วตามีเงินปอนด์จำนวนนะคะอันนี้มาคูณกัน นะ คูณกันได้เท่าไหร่ สิบคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ สิบคูณยี่สิบได้เท่าไหร่
อ่า
ตอบ
ขอให้พ่อกับแม่
มันทำกันบ้านอยู่
สิบได้เท่าไหร่คุณอันนี้คุณครูท่องสูตรคูณแม่สิบ
สองร้อยครับ
คูณศูนย์ได้
สองร้อยครับ
คูณสองได้
สองร้อยครับ
ยี่สิบเออได้สองร้อยนะคะพอได้สองร้อยแสดงว่าแก้วตาก็มีเงินกี่ปอนด์ สองร้อยปอนด์อ่า
เหรอ
แลกเงินนะคะอัตราแลกเงินหนึ่งปอนด์นะคะต่อมา
ขับ ทั้งหมดที่ขับเลย
ให้มันทำกันบ้าน
แลกเงิน
กดเต้นก็คือ
ให้มันทำกันบ้าน
ปอนด์
เจ็บ ตุมมานี่
ได้เท่าไหร่คะหนึ่งปอนด์ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งปอนด์ได้เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวพ่อ
รู้หรอ
เก้า
สามร้อยสาม
ตุ
สามสี่
เจ็ด
สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์บาท ทีนี้สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์บาทเวลาคูณ
สี่เจ็ด คือมาเลย
อ๋อ
เวลาคูณคูณได้เท่าไหร่ เวลาคูณคูณได้เท่าไหร่ ในที่นี้ครูอ้อมจะพักไว้ นะคะนักเรียนอย่า
เจ็ดพันครับ
นะนักเรียนอย่าเพิ่งเขียนตามนะในที่นี้ครูอ้อมจะพักไว้แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ทีนี้ ทำไมครูอ้อมบอกว่าครูอ้อมจะพักไว้เพราะว่า สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์อ่ะ ถ้าเกิดเอาไปเป็นตัวคูณน่ะ มันคูณยากไหมมันคูณเหนื่อยใช่ไหมมันคูณเหนื่อยคูณยาก
ได้นะ
ก็ไม่คูณละไม่เอาเอาอันนี้ไปคูณ ครูอ้อมจะยกหนีแก้วตามีเงินจำนวนปอนด์มาคูณข้างล่าง แก้วตา มีเงินปอนด์ จำนวน จำนวน สองร้อยปอนด์ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม ทำไมครูอ้อมเอาสองร้อยมาไว้ข้างล่างได้อะให้มันเป็นตัวคูณตรงเนี้ย เพราะการคูณมันมีสมบัติการสลับที่จะให้มันไปเป็นตั้งหรือจะให้มันไปเป็นตัวคูณก็ได้แล้วทำไมครูอ้อมเลือกสองร้อยมาเป็นตัวคูณอ่ะก็สองร้อยอ่ะมันลงท้ายด้วยศูนย์สองตัวไงเห็นไหม
ตัว ได้
ก็ดึงลงมาดึงลงมาเลยปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหมแล้วครูอ้อมก็เอาศูนย์ไปคูณอย่างเดียวเอาสองไปคูณอย่างเดียวง่ายไหมล่ะ ง่ายสองคูณศูนย์ได้ศูนย์สองเก้าสิบแปดใส่แปดทดหนึ่งสองแปดสิบ หกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดสองคูณสามได้หกทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด โอไหม โอไหม ใครงงถามเร็ว ใครงงถามเลยตอนนี้ให้โอกาสถามงงตรงไหนถามมา ไม่ทันตรงไหนบอกมา
ไม่ทันตรงที่แปดอะไรได้เจ็ดหรอ
อ๋อไม่ได้ที่แปดอะไรได้เจ็ดนี่สองคูณเก้าไงศูนย์ตัวนี้เห็นไหมดึงลงมาเลยเพราะยังไงคูณมันก็ได้ศูนย์อยู่ดีใช่ไหมคะศูนย์ในหลักสิบคูณยังไงก็ได้ศูนย์อยู่ดีคุณครูก็เอาลงมาต่อไปสองไปคูณศูนย์ได้ศูนย์ตัวนี้ สองคูณเก้าได้สิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง สองคูณแปดได้สิบเจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นอ๋อสิบแปดขอโทษ เออใส่แปดทดหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่สรุปงง
ได้หกคูสิบหกครับ
สองคูณเก้าสิบแปดใส่แปดทดหนึ่งสองแปดสิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ไงสรุปทำงงสองสามหกทดหนึ่งเป็นเจ็ดถูกแล้วสรุป โอเคไหม อ่าใหม่นะ
โอเคครับ
สองคูณศูนย์นี่สองคูณศูนย์ตัวนี้นะได้ศูนย์ตัวนี้ สองคูณเก้าสิบแปดใส่แปดไปทดหนึ่งข้างบนตรงนี้ สองคูณแปดได้สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนี่เห็นไหม สองคูณสามได้ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด
ครับ
เออสามคูณสองได้หกทดหนึ่งเป็นเจ็ด โอป่ะ
โอเคครับ
ใครไม่โออีก ใครไม่โออีก เอิญเอิญมา เอิญมาโลด เข้าใจไหมแล้วตรงข้างหน้านี่เขียนว่าอะไร
ดังนั้นใช่ปะครู
อ่าเขียนว่าอะไรบอกมาเร็ว บอกมาเร็ว
ดังนั้นแก้วตานำเงินปอนด์ไปแลกเงินไทยได้
อย่าเพิ่งตอบว่าได้เท่าไหร่ ดังนั้น แก้วตา นำ
สิบ
โอ้ยแก้วตำแก้วตา แก้วตา นำ เงิน ไปแลก แลกได้ ได้เท่าไหร่แลกได้เท่าไหร่
แลกได้เจ็ดพัน
เจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบ จุดศูนย์ศูนย์ครับ
ดังนั้นอ่ะดังนั้น แก้วตา แลกเงิน ได้เออกี่บาท
เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบครับ
ทำไมได้เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบอ่ะก็คุณครูเขียนว่าเจ็ดพันเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะ ทำไมได้เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
เพราะเราต้อง อ๋อ
เพราะอะไร
เพราะว่าศูนย์ข้างหลังเป็นจุด เอ๊ะ
เออ
มีจุด
เออ เออ นั่นแหละ เพราะว่าตัวตั้งนี้จุดทศนิยมกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งตัวคูณไม่มีจุดทศนิยม
สอง
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตอบผลการคูณของทศนิยมอ่ะเราต้องเอาตำแหน่งของทศนิยมมารวมกันเห็นไหม เออ อันนี้มีสองบวกศูนย์ได้สองแสดงว่าคำตอบต้องเป็นสองก็นับไปหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งแล้วเติมจุดหน่วยเป็น
ศูนย์
บาท
หก
เนาะโอเค อ่าข้อนี้ผ่าน เสร็จไหม เสร็จไหม เสร็จยัง
แบบ
รอเขียนอยู่แมนมอ อ่าตอบยังไม่ได้ตอบอ่าตอบ ตอบ แก้วตา แก้วตา แลก เงินไทย ได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จุดศูนย์ศูนย์
จุดศูนย์ศูนย์บาท
บาท ยากบ่
บอก
บ่ เยี่ยม โอเค ข้อสองทำเองได้บ่
บา
ได้ ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวข้อสองไม่ทำให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาวิเคราะห์โจทย์แล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์โอเควอ
แม่นครับ
โอเคเด้อ
โอเคค่ะ
โอเค อ้าว ถ้าใครไม่เสร็จก็ย้อนดูนะจ๊ะเดี๋ยวครูลงคลิปไว้ให้นะครูเคลียร์แล้วนะจะได้ไม่ช้าเดี๋ยวครูแอนรออยู่เนาะจะถึงโมงแล้ว
ครับ
ครูมีสอนป
ครับครับ
สี่ต่อจ้ะ
ครับ
เอาอีกข้อเดียวเองหนีอ่ะเหมือนข้อเมื่อกี้เลยป่ะเห็นไหม เห็นไหม เขาอยากรู้ว่า
พ่อก็รู้จักก็ไม่เหลือลูก
เหมือนข้อเมื่อกี้เลยเห็นปะอารยานำเงินออสเตรเลียสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินไทย แต่อย่าลืมนะสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ ไปแลกเป็นเงินไทยได้ยี่สิบดอลลาร์อันเนี้ยเรารู้แล้วข้อเมื่อกี้เนี้ย ข้อเมื่อกี้เนี้ยเรายังไม่รู้ถูกไหม ข้อเมื่อกี้เนี้ยหน่วยของเขาอะหน่วยที่เขาให้มามันเป็นหน่วยฉบับมันไม่ใช่หน่วยดอลลาร์
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องกลับไปหาว่าอียี่สิบฉบับเนี่ยมันกี่ดอลลาร์ถูกไหมไอ้กี่ปอนด์ใช่ไหมข้อเมื่อกี้เนี้ยอืมข้อหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาให้มาว่าสิบฉบับแต่เขาไม่ได้บอกว่ากี่ปอนด์เราต้องไปหาก่อนว่ามีกี่ปอนด์มันถึงใช้คูณสองครั้งเนาะแต่ข้อเนี้ย ข้อสองน่ะ เห็นไหมว่าเขาอ่ะมันเป็นดอลลาร์อยู่แล้วเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยมันเป็นดอลลาร์อยู่แล้วขอให้เรามาเป็นดอลลาร์แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าให้มาเป็นดอลลาร์แล้วนักเรียนต้องไปทำอะไรไหมนักเรียนรู้ไหมว่าอารยามีตังค์อยู่กี่ดอลลาร์ ถ้าอ่านปุ๊บรู้ไหม
รู้ค่ะ
รู้อ่านปุ๊บรู้เลยว่ามีอยู่สองร้อยห้าสิบดอลลาร์เอาไปแลกอัตราแลกนี่อัตราแลกอย่าลืมนะเวลาที่ทำการบ้าน ต้องขีดมาให้ครูนะอะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดอะไรคือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะต้องต้องเอาเอาปากกาเอาดินสอสีขีดให้ครูแบบนี้เหมือนที่เราเคยทำตอนอยู่โรงเรียนจำได้ไหม จำได้ไหม
อืม
สิ่งที่โจทย์
แบบได้อะ
ค่ะ
กำหนดสีเขียวสิ่งที่โจทย์ต้องการสีแดงเนาะอ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคือเนี่ยเราอ่านปุ๊บเรารู้เลยว่าอารยามีตังค์อยู่สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ เสร็จแล้วทำยังไงอารยาต้องการไปแลกไงแลกด้วยอัตราเท่าไหร่อัตราหนึ่งดอลลาร์ ต่อสองร้อยเอ่อต่อยี่สิบจุดแปดเก้าบาทเพราะฉะนั้นถ้าอารยาเอาหนึ่งดอลลาร์ เอาแค่หนึ่ง ก็จะได้เงินไทยมายี่สิบจุดแปดเก้าบาท ถ้าเอาไปสองก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบจุดแปดเก้าบาทเอาไปสามก็ได้เพิ่มมาอีกเอาไปสี่ก็ได้เพิ่มมาอีกเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าเท่า กัน
อ่าน
การเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าเท่ากันคือการเพิ่มแบบมีเงื่อนไข
ไข่
เออเงื่อนเพื่อนเพิ่มแบบมีเงื่อนไขก็คือการ คูณ
คู
ก็อยู่ที่ว่าหนูจะเลือกเอาอะไรไปคูณนะคะเพราะว่าการคูณสามารถเขียนให้อยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองร้อยห้าสิบคูณยี่สิบจุดแปดเก้าก็ได้ หรือจะเขียนว่า ยี่สิบจุดแปดเก้า คูณด้วยสองร้อยห้าสิบก็ได้ผิดไหม
ได้ ไม่ผิด
ไม่ผิดเพราะการคูณมีสมบัติ
การสลับที่
การสลับที่ เห็นอย่างนี้ไปแสดงวิธีทำเองได้หรือไม่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเลิศนะคะ มีใครอยากจะสอบถามอะไรครูไหมครูจะหยุดแชร์หน้าจอแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าทำไม่ทันดูไม่ทัน ไปดูย้อนดูคลิปเนาะสองคลิปเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะจ๊ะ เด็กๆเปิดกล้องครูขออนุญาตเช็คชื่อหน่อยจ้า เด็กๆเปิดกล้องให้คุณอ้อมเช็คชื่อหน่อยจ้า วันนี้เรามีกันอยู่ทั้งหมดเก้าคนเลิศมากเลย ดีใจวันนี้เจอพี่นายเนี่ย ดีใจเจอพี่ถั่วพู พี่เจมส์พี่เจมส์เปิดกล้องหน่อยเร็ว พี่เจมส์ครับ พี่เจมส์ได้ยินครูอ้อมไหมครับได้ยินแล้วเปิดกล้องหน่อย หนึ่งสองสามเปิดกล้องได้แล้ว จะได้ไปแล้วครูแอนรออยู่นะ เด็กๆเดี๋ยวออกจากครูอ้อมแล้วเข้าครูแอนเลยนะครูแอนรออยู่อ่ะพี่เจมส์ไม่เปิดไม่เป็นไรครูอ้อมแคปแล้วนะทำหน้าสวยๆมองกล้อง พี่โฟกยืดตัวหน่อยพี่โฟกยืดตัวหน่อยพี่โฟกยืดตัวขึ้นหน่อย นั่งตัวตรงหน่อยเอออ่ะครูอ้อมแคปแล้วนะนับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามอึ๊บ เยี่ยมมากเลิศค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพุธตามตารางนะคะ วันพุธตามตารางนะคะบ๊ายบาย See you again to Wednesday นะคะ จ้า